พ่ออยากกินมะม่วงอีก
ฮะ ให้กินยังก่อน
มะม่วง
เป็นหมกม่วงมันจะว่าขี้แตกเตะ
บัวดอก
ให้ขี้แตกซะเลย
สีแตกมันเติมอ่ะ
คำเพียงเหรอ
ไปกินบ้านพุ่นน่ะอยู่ในถุงไผ่พุ่น
กินจะไปกินเงี้ยนทำแล้ว
มีอยู่ในถุงไผ่เนี่ยไปกินบ้านพุ่นน่ะทำแล้ว
มีหน้าพวง
เอามาแล้วบ่ ไอเดียย่ามาให้เราเนี่ยไปกินในเฮียนปุ่น
ใส่
นี่ในถุงไข่นี่
ใส่
เอาสิกลับบ้านแล้วสิเนี่ย สิกลับบ้านแล้วบ่
โอ้กลับตัวแล้วทุระทุรัง
ดำแล้วแล้วบ่ของน้าสม
ผมบ่ทันไถอยู่มืออื่นพุ่นน่ะยังสิมาดำช่วยเพิ่น งานเดี๋ยวมันก็ผมให้
งานออกจากเป็นผมมาซอยเขาก็แล้วดอก
เอาคือเปียกอึดจุดจุด
เปียกต้นล่างถุงปุ๋ยบ้างทุกคนน่ะ พอดีกับล่างแล้วถูกมั้ง ว่ามาคำอยู่
มีกล้วยวะจ้อย
ไป ลงไปเต็ม
มีกล้วยวะ
ใส่กระเป๋าคือแต่ว่าสุดตันติ <laughs> สุดดำหน้ากันจังสีแล้วเนาะ
สุดมาหน้าวะนี่
สวัสดีจ้าสวัสดียามมื้อแลง
เบิ่งจะขาดแค่ขาดบ้าขาดขาด
ขาดขาด
<laughs> ค่ะ เอาผ่าเข้ามาชาวนาเนาะ
เจ้าหน้าผมย่ำ
บังดู
ขาดเป็นนี่ขาด
ล้างถุงปุ๋ยเปียกอีเล่อยู่นี่ดำหน้าเศร้าแล้วมาล้างถุงอัน
จับมันหน่วยมัน
ล้างถุงปุ๋ยใจอ้อย
ต้นหน่วยกล้วยนะ พวกเสียวเปียกออก
สวัสดีย่ำคำย่ำตะเวนคำคอยถอยลงบีบีถึงตัว
จะล่ำเลย
โอ้ยหลานหน่อยสองหลานออกมาหน้าบัดคำ ไป ย่าสิพาไปเบิ่งบักข้างบักทั่วปูข้างบักแตงปู
สวัสดีครับเด้อ
ปลูกกล้วย
สวัสดีครับ ข้ากินกล้วยอยู่
ข้าปอกกล้วย
เบาๆเลย
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรมาเล่นนาแล้ววันนี้
มากลางทุ่งนาครับ
ใช่มาเล่นนามาเล่นนาครับ
เล่นนาตามย่า ย่ากับเปียก
เดินตามย่าย่าสิพาไปใส่
ย่าสิพาลงทงลงทา
คือจังแม่เป็ดพาลูกไปเลี้ยงแต่ว่าย่างน้ำหลัง <laughs> อาย่างยังคือ <laughs> ลูกหน่อย
ย่างหลังกล้องแล้ว อายุหลายแล้ว ย่างก็เพียงแล้ว โอ้ยเดี๋ยวไหนผู้ไอ้ก็จำ
เอาคือแห้งค่ะฝนมาตกเลย
โอ้เขาเรียกว่าอยู่บ้านตกแห้งแบบอยู่หน้าบ่ตก
สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงครับ อยู่ไฮ่อยู่หน้าเนาะครับเนาะ
พ่อ
ครับ
ใส่น้ำที่เอ็มกระโดดลงน้ำมือ
คุณเด้อยู่คุณเด้
ใส่
คือไก่คุณ
เขาแล้ว
เป็นป้าเขาแล้วดำหน้าเรียบร้อยแล้วดำเขาแล้ว แม่โทรบอกว่าออกมาเก็บแตงแน่ว่าซั่นก็เลยพาเด็กน้อยออกมาเล่น ว่าแตงไปซักปลูกไว้ออกแล้วก็เลยสิออก มา พาพี่น้องเบิ่งสวนแตงไปซักครับนิดหน่อย
พ่อให้เอ็มไปเบิ้งน้ำที่เอ็มกระโดดดู
ฮะ
ให้เอ็มไปเบิ้งน้ำที่เอ็มกระโดดดู
ก็อยู่หม่องเก่ามันพุ่นแล้วเนาะ
กระโดดน้ำ
ดำหน้าแล้ว
พาไปเบิ้งดู
กระโดดน้ำเข้าถมคน
แล้วพ่อเก็บแตงกับยาแล้วก่อนเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ยาพาเก็บแตงก่อนไป
ใส่เตียง
เบิ่งดูแตงออกหน่วยไป มันค่ายบ่ล่ะแม่ ค่ายก็บ่ต้องเข้าไปดอกเล็กหน่อย ไปเดินไปดูเดินไปตรงต้นมะละกอน่ะลูกข้ามไประวังตกกันแท้นะตกกันแท้นะ ตกหลุมนะยืนดีๆข้ามกระโดดข้าม
อยู่นี่มันพ่อมันเป็นตุ้มมือนั่นก็เป็นตุ้ม เป็นตุ้มย้อนย้อนผ้าป้าแตกของ
แซ่บบักหุ่งตัวนี้ไปตำกินนักเที่ยไปเนี่ยมันแซ่บป่ะเนี่ย ฮะแซ่บอยู่บ่
เดี๋ยวเอาตำบักหุ่งไปตำด้วย
บักหุ่งใบใหญ่นี่ไหม ใบใหญ่นี่ไหมเคยเอาไปตำไป
แต่ว่าต้นนี้วันบ่ทันได้ปิดดอกเพราะว่า
อยากกินตำบักหุ่ง
มันมาบักหุ่งซาอูเด้นี่
พ่ออยากกินตำบักหุ่ง
พ่อคือบ่ไปต่ำอยู่เด้
กินตำบักหุ่งทีลูก แล้วให้ย่าปิดไปตำอยู่เฮียนน้ำมือนย่ากับบ่มาหน้ามือน
ปลาแดง ปลาจะเข้ามาเอาน้ำยามันไข่
อยู่ซื้อบักทั่วนี่อยู่ได้อยู่ดอก
นี่คือบักทั่ว
อยู่ซื้อป้าบักทั่วนี่ เพิ่งพ่อจะไปอยู่ทางพุ่นจะไปจับได้มันสิมันแก่
อย่าไปจับอย่าไปจับมันสิบ่ใหญ่เราก็มีใหญ่คู่เดียว
นะครับ พอแต่ใหญ่คู่เดียว
พ่อเรามันหน่อยอยู่
ชิมได้ปะ
ขึ้นได้
ปลอดสารมามานี่มานี่ ชิมสักหน่อยนะไปยัง
บักทั่วพญาศักดิ์พี่น้อง
แป๊บปักแป๊บปักแป๊บอะไรปักแป๊บปักแป๊บปักแป๊บ
ทั่วกำลังสิได้กินครับ
พญาศักดิ์เป็นผู้ปลูก
ปักแป๊บอะไรปักแป๊บ
ลูกกับเมียกับหลานเป็นผู้กิน
หวานกรอบดีนะครับ
พญาศักดิ์มีเขียว
แป๊บปักแป๊บปักแป๊บอะไรปักแป๊บปักแป๊บ
ทั่วปลอดสาร กำลังออกหน่วยพี่น้อง
สวนทั่ว สวนทั่วปู จัก 3-4 มื้อได้ตำ
ปัก
วันนี้มันอยากยังหน่อยอยู่
แป๊บปักแป๊บอะไรปักแป๊บแป๊บปักแป๊บปักแป๊บอะไรปักแป๊บ
กำลังออกหน่วยครับ
กำลังออกหน่วยงามๆ
แป๊บปักแป๊บปักแป๊บอะไรปักแป๊บปักแป๊บ
บักหลาจะมาน้ำยาถอมันยายันมันเป็นตุ้มแหม
อยู่เพื่อนลายเล็กน้อย
อย่ามาอย่ามา
ปลาบักแตงมันไข่
ถ้าเราก็ไปขึ้นไป
ออกมา
พูดไปถ่ายอยู่หมองโล่งๆรถไปโต๊ะเอาโต๊ะไป ยาสิปิดแตงให้
ปลาแตงครับ หน่วยบ่ล่ะคุณยาย
แตงพญาศักดิ์ พอดีหน่วย
ไอ้หน่วย
พอดีปิดไป ให้ทางกลุ่มในบ้านเพิ่นใส่บาตร
พ่ออร่อยบ่
นี่หน่วยเพิ่น
ลอย ข้างหลังกูนะอู้หลายหน่วยตัวนี่
กดก็ตันเกินมาเอาติเนาะ
ย่านี่มันคือหยัง
เป็นหน่วยหนึ่ง แตง
แต่มันคือออกต้นนี้ได้
เอามันก็เป็นต้นแตงเนาะลูกอย่าเขามนเขามายาย่านเป็น
มันนี่ขั้นได้ใบแตง
ขั้นเป็นไข่มุ่นนี่ดิมุ่นนี่ดิครับ
ขั้นเด้อถอยออกไปอีกถอยออกไปอีกลูก ขั้น
เอาไป
แตงล้านมันบ่เนี่ย
แตงล้านแตงข้าง นี่มันสมุก ไม่แต่ง
โอ้หน่วยใหญ่
สมางาม
เบิ่งครับพี่น้องเทียบกับมือบ่าวหนองบัวครับ
ใหญ่ใหญ่บ่ทันได้แก่เด้
พุ่นน่ะ
อ่อนอยู่
แตงล้านครับ แตงล้านบ่คุณยายแม่นอีหลีบ่นี่
แตงล้านแตงข้างอีสานเอิ้นแตงข้าง
บ่ถือบ่นี่ ติคนไทยเอิ้นแตงล้านบ่ หน่วยใหญ่เนาะโอ้มันมีขนนำต้นปักมือตัวนี้
มันคายเนี่ยอยู่ดิ
เอามีดบ่
นี่มันเปิดปิดได้อยู่
ติ ปาดโถหน่วยใหญ่แท้
สาม
โอ
หน่วยได้โล้
ปาดโถ
สี่ หน่วยไก่โล เอาบ่หน่วยนึง
เอารถ
เอาไปยายพี่ยายน้องเอาไปท่านน้ำ
ครับหน่อย
เพิ่นใส่บาตรน้ำ เอามือเขาพรรษาก็เอาไปวัดอีก ปลูกกินปลูกท่านละพี่น้อง
ครับเอาวันยังก็ไปสอดพูดหรอบัดนี้
ก็เล่นถ้ากันเล่นอยู่พุ่นละมันจังมาค่าย
นี่อีกบ่
โอ้ยไม่เอามันหน่อยอยู่ วันที่ถึงพ่อเอาอยู่นี่แต่บอกสาวหมดมัน
อู้นี่ก็มีข้างหน้านี่ ได้แจกพี่แจกน้องอยู่ดอกครับพี่น้องมือนี่หลายอยู่ครับออกหน่วยหลาย ฟาดหน่วยไง หวานบ่นี่ เนื้อตำแซ่บจ้ะ
หวานหวาน หวานกรอบ
นั่นน่ะ ผู้หนึ่งอยู่มอเห็นบ่ มอหูมี มันยังอยู่เราแขนต่อกัน
เอาเบิดอยู่ติปดมัน
โอ้พี่น้อง สองหน่วย นี่
มันคายยุบมันละยุบมันละยุบมันมา
ปาด สวยงามโอ้นี่ ครับ ข้างนี้ก็มี โอ้หลายหลายหลาย
เป็นผลงานก็ดีใจเด้อบักแตง งามพี่น้องเอ้ย ผลงานพญาศักดิ์
สอนมวยบุกแตงพี่น้อง
อ่อน
<laughs> ให้ซักแล้วก็ปลูกงามแต่
มันคืองามมันคือไก่กันกับคนกัน <laughs> คือไก่กับคนปลูกแต่
นี่บอกให้เราได้ยินเด้อ
คนปลูกกันล้อปานนั้นเต็
<laughs> เรามั่งข้างบักแตงลงยากเด้
โอ้ข้างน้อยๆก็ ปิดได้บ่หน่อยพี่น้องเอ้ย ตัวนั้น
เอาบ่นี่หน่วยนี่
เอาหน่อยหนึง
เอาบ่
เอาตัว ข้างน้อยๆก็ปิดได้บ่น้อย
อ๋อเตรียม กระตา เบิดไปเอาไปเอาอีกบ่
อันนี้น้อยหนึ่งเอาบ่
ท่านเอาดอกทำนี่ ไม่เอารถ
มันก็ว่าเบิดแหละว่าเลี้ยงเฒ่างอทุน เฮ้ยพี่น้องเอ้ย สอนน้อยบักแตงพญาศักดิ์เด้
เต็มกระตาครับพี่น้อง
ผมกระตาค่ะ กระตา
เบิดไปคุณยาย ซุ่มเหลือก็เหลือไว้อยู่เนาะ
บ่เบิดยังได้อีกเป็นตา อุ้มน้อยๆเอาไว้ก็มันสิกินบ่ทัน
ซุ่มเหลือก็ไว้ครับ จังสี่กับบ้านเก็บครับ
ขนาดหลายอยู่เด้เอาเหลืออยู่
เหลือไว้มาต่ำอยู่นะ มัน
แตง
นี่จังสี่กับบ้านได้เก็บเอาครับ
ข้างมักแตงล้านเด้คนอื่น
เอาไว้ก่อน จังสี่
ต้องเดียวเด้
มื้ออนกับมันพ่อกินเก็บอีกบ่นี่
เงินก็พ่อเจ็บอีก
มันแก่ไว้คืออย่างนี้เด้ พุ่นน่ะ โอ้ งามบักแตงพี่นี่ครับตัว อมหัวเลย บักทั่วก็กำลังสิออกครับ
ทั่วกำลังเป็นหน่วยหน่อย
นั่นแล้วล่ะคันบ่เอาซ้ำๆนี่ เอาบ่
ไปเก็บมาลุ้น กินบ่ทัน
ออกดอกเลี้ยงเฮ้อครับพี่น้องคุณ แดงพญาซัก
มันบ่ทันได้ซื้อ
ดอกหลายหลายครับ
เอาจักหน่อยบักทั่วออกบัดนี้
ทั่วก็กำลังออกอยู่
ทั่วบักแตง
ปลูก พื้นที่ซ้ำนี่ก็เหลือกินได้ครับพี่น้องสำหรับ ครอบครัวหนึ่ง ญาติพี่น้องได้แจกญาติพี่น้องกินหมดแล้วครับ ปีนี้งามเว้ยทั่ว ก็งามเนาะปีนี้เนาะงามก็ทุกปีเนาะแม่เนาะ
งามทุกปี
ปีเมื่อกี้ใบด่างใบยังเป็นโรคเนาะ
ครับ
ครับ
ปีว่าหันมันฝนดีโพด
ขอทาย
อะไร
หน่อยมันเป็นใบ
เต็ม ตะกร้าครับพี่น้องเอาบะฮุ่งนั่นนี่เป็นตำกินเบื้องเปียงนี่
พุ่งใบใหญ่สิ
อยากขอ
มันถือบ่ไหวหรอกลูกมันหนัก
ฮุ่งมา ซาอุ เอาบ่เอาไปลองตำเบิ่งจังหน่อย
บ่ไหวกับถือได้
เอาหน่วยต้นๆมัน
ไปตำอยู่บ้าน
ถือบ่ไหวกับ
บักหุ่งใบใหญ่บักหุ่งยังกับพันมาจากอะไรก่อน
ฮุ่งซาอุ
กับการแหล่คนหลานมันบ่
ก้านแหลกก็มีหุ่นก้านแหลก
แต่ว่าตัวนี้เป็นแต่ต่ำแซ่บกว่าการแหล่อยู่
เงินบ่มาหน้าติบัดนี้มื้อน
บ่เดี๋ยวถามให้
โอ้โหหนัก
นักแล้วถามได้หยัง
ถามซื่อๆนี่แหละ เต็มกระตาหมอกกอกครับพี่น้อง
เดี๋ยวบอกว่าอยู่ได้แบบบ่
เฮ็ดเฟี้ยงบ่บอกคุณยาย
บ่
เบิดย่างมันเนาะเฮ็ดเฟี้ยง ผลผลิตแตงโอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนครับ แต่หน่วยงามๆครับ แตงพญาศักดิ์เบิ่งหน่วย ใหญ่กว่าแขนผม โอ้ย เต็มกระตาพอดีครับพี่น้อง คักแน่ครับ กับบรรยากาศทองหน้าครับพี่น้องบรรยากาศทองให้ทองหน้าของเราครับ หลังจากดำหน้าเสร็จครับพี่น้อง หลังจากดำหน้าเสร็จ ก็สิประมาณนี้ครับล่อเขาเขียวครับอีกจักน้อยเขาก็สีเขียว เขาก็สีเขียวจักน้อยครับหน้าก็ยังบ่ทันแล้วครับ หน้าบ่ทันแล้วเพิ่นอัดตะกร้าเมื่อนี้ครับ พอลุงก็สิเหลือสองงาน หน้าญาติเครือญาติพี่น้องกันมีอยู่สี่เจ้าอยู่หน้าผมนี่ก็ แล้วไปแล้วสองครับเหลือสอง พ่อกับแม่ก็มาดำหน้าซอยเพิ่นเมื่อเช้านี่ กับบรรยากาศท้องหน้ายามแลงครับพี่น้อง ท้องหน้ายามแลง อากาศเย็นสบายครับ พาเด็กน้อยออกมาเล่นทงเล่นท่า เต็มกระตาพี่น้อง ของแท้ ฝีมือพญศักดิ์นี่ บักทั่วก็กำลังสิได้กินครับ บักทั่วก็กำลังสิได้กิน บักแตงได้กินแล้วอันนี้ก็สิเครื่องสิ เอาไปแบ่งพี่แบ่งน้องใส่บาตรใส่หยังนะครับเนาะ แบ่งพี่น้องไปกินน้ำเก็บไปหลายแน่ครับมื้อนี้ เก็บมันก็สิแก่ถิ่มเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เลยได้หลายแน่ครับ เต็มมากๆครับพี่น้อง พืชแต่น่าอยู่น่ากินนะครับหาปูหาปลาหา หน่อไม้หาผักมีซี่ใบ ตามฤดูกาลครับ เพราะว่าได้ซื้อครับประหยัด ปลูกกินเองก็ดีอย่างหนึ่งครับเพราะไม่ต้อง คิดหลายเรื่องสารเคมีเนาะครับเนาะ ไม่ต้องคิดหลายว่าเพิ่นสิฉีดยาหยังแน่ เขากินไปแล้วมันอันตรายต่อเราบ่ปลูกกินเองก็ สบายใจกว่าครับพี่น้อง อิหยังคือเขาถืออย่างหลายแนวแต่
ถือมากไทยตัวนี้
ถือมาอ้างแต่
ก็ที่ว่ามาให้มาหน้ามีแต่ของกินตัว
อิหยังหมักงูเหี่ยว
โอ้แต่ดัก
มะม่วงผู้ใดเนี่ย
ฮาดขึ้นได้หลายแท้
อันนี้ยังนะ
หน่อยนี่ไหม
ย่านี่มะม่วงบ่
เอามะม่วงมะม่วง เบิ่งดูพี่น้องบัดนี้ มีแต่ของอยากของกิน
ทั้งแตงทั้งหมูม่วง
กลับเมื่อบ้าน หมักหุ้งหมักมะละกอ อันนี้ก็บักหุ้งยิ้วบักหุ้งเงี้ยว
ภาษาไทยเอิ้นหยัง
ภาษาไทยเอิ้นหยังบุ
บวบ
จากแต่ภาษาอีสาน
บวบงู
บวบงู ภาษาอีสานวันละคำ
เอาอีกบ่
อันนี้ก็บักม่วงบักม่วงมันเป็นหลามันก็เลยดี
เมียกินบ้าน
ได้กินสมม่วงหน้า
ตะวันตะแตงนะครับ
ของพี่ของน้องก็ได้กินน้ำกันพี่น้อง ของ อันนี้ก็บักงูเงี้ยวของหน้า แต่ว่าบักแตงพญาศักดิ์โอ้ย โอ้อันนี้บ่บักแตงโมแต่มันบ่แม่นบักแตงโม
บักแตงมันแตงงู
นี่แล้วก็มักแตงคาง
ยังป่าบางคนสักแล้วหัวอยู่
นี่แล้วมันบักแตงข้างมันไม่ใช่บักแตงโม แต่มันลูกใหญ่จริงๆ
ตำหน่วยเดียวอิ่มตัวนะ
ตำน้อยเดียวเหลือกิน มันยังบ้านแก่เลยพี่น้อง มันอ่อนๆอยู่
มาแล้วมาล่าท่านผู้ชมแล้วๆ พ่อจะปิดคลิปแล้วแล้วมาแล้วมาสวัสดีครับ
หน่วยงาม
มาลาท่านผู้ชมเร็วๆครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องมื้อนี้พาเด็กน้อยออกมาหน้าไปกินน้ำยาไปกินน้ำยา พาเด็กน้อยออกมาหน้าครับผม
งานมาดำหน้า
พามาเก็บบักแตง คอยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนโชคดี สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
โอ้ยไปอายไข่บ้านเต้าอยู่พี่น้องเลย
นอนหน้าบ่นอนหน้าบ่นอนเฝ้าหน้าบ่เฝ้าบักแตงให้ปูเลยคนสิมาลักบักแตง
บอกมันเอาไปใส่บาตร
หึ เอ็มกับโตนอนหน้าเฝ้าบักแตงให้ปูเด้อ นอนบ่ เลี้ยงก้อยกับสิมาหาก๊อกก้อยก๊อกก๊อกก้อยก๊อกก๊อกก้อยก๊อกเด่นมา ใต้เถียงนี่ นอนบ่โต
บ่
บ่ติ
No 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 เอา now เอา now
เอา no เอา no เอา no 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 no
ก็บอกมันเอาใส่ว่า
กัดลิ้นตัวเองสิ
กัดลิ้นแล้วกินกล้วยติ กัดตอนไหน
กัดเมื่อกี้เนี่ย
หืม
กินกล้วย กิน